สวัสดีนะครับ FC สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาถึง สถานที่ ก่อนที่จะแถลงข่าวนะครับบริเวณสถานที่แถลงข่าวนะที่พักนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาดูเตรียมพร้อมบรรยากาศก่อน นะครับก่อนที่ ลุงป้าจะมานะครับนี่ ครับผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ นะครับ บรรยากาศเนาะ นี่นะครับ FC ตรงนี้เป็นบริเวณตลาดนะครับเนาะตรงข้ามติดกับ ตลาดแล้วก็ติดกับแม่น้ำโขงเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ นี่เนาะ นี่นะครับติดกับแม่น้ำโขงทีเดียว ก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะ FC ฝั่งตรงข้ามของหลังร้านนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขง นี่นะครับ ร้านแถวนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะเบ็ดเตล็ดทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ของใช้ในครัวเรือนครับหม้อไหกระทะเยอะแยะมากมายนะครับ FC นี่นะครับ เพราะช่วงนี้ก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างเนาะ ไม่รู้ว่าช่วงที่เปิดจริงๆนั้น เวลาเท่าไหร่หรือเป็นวันนะครับเนาะไม่แน่ใจ หรือว่ากลางคืนหรือเปล่านะ เพราะอันนี้เห็นก็ปิดๆกันอยู่เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ FC บรรยากาศนะครับวันนี้ นี่คือ ห้องแถลงข่าวนะครับ ว่าวันนี้นะครับจะมีอะไรคืบหน้าบ้างหรือเปล่านะครับเนาะ เราก็จะมา ลุ้นกันไปนะครับว่า จะมีข่าวดีหรือไม่นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะครับ มีเยอะนะครับตรงนี้มีอยู่6ช่อนะครับข้างหน้านู้นยังมีอีกเลยนะครับ ยังมีอีก นี่นะ นี่นะครับฝั่งนู้น ตรงนี้ก็จะเป็น ล็อบบี้เนาะ เป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ ตรงนี้ หรือเป็นที่ ประชุมก็ได้หรือเป็นที่ เป็นร้านอาหารหรือเปล่านะแอดไม่แน่ใจนะ นี่นะครับ
แต่วันที่ลุงแถลง5 ทุ่มก็ยังไลฟ์อยู่ แต่ไม่มีใคร
นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ นี่นะครับด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ FC นี่นะ ระเบียงด้านนอกนะครับ FC นี่นะครับ ให้เห็นถึงบรรยากาศ โอ้อันนี้ก็จะเป็นเครื่องกาแฟง่ายๆนะครับ10 บาทนะครับ กดแล้วก็น่าจะ กินได้เลยนะเป็นกาแฟแบบหยอดเหรียญนะ นี่นะครับ
อันนี้คืออะไรคะพี่แดง
กาแฟหยอดเหรียญครับผม10 บาทเอง
อ๋อ หนูคือสิบ่ได้กินน้ำเพลินดอกหนูหยอดบ่เป็น
เอาก็หยอดเข้านี่เหมือนเครื่องซักผ้าเนี่ยหยอดตรงนี้แล้วก็เอาแก้วมารองตรงนี้
อ๋อ
มันไม่เหมือนเต่าบินนะถ้าเต่าบินจะยาก
เนอะ
เต่าบินจะยากเครื่องใหญ่กว่านี้
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ทุกอย่างหยอดเหรียญหมดเนาะ
อืม
นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็น รส นะครับ คาปูชิโน่นะครับ เอสเปรสโซ่นะครับ รสโกโก้นะครับเนาะนี่นะ ให้เห็นถึงว่าก็มี ความพัฒนานะครับพัฒนาไป นี่นะ นี่ยายฮันนี่เขาสงสัยมาก ราคา ถูกๆนี่นะครับ FC กระเป๋ามี นี่นะครับยายฮันนี่แกมาคัดเลือกแล้ว
โอ้โหพี่แดงเนี่ยสวยๆเลยเนี่ย อือหือ
ฮะ
สวยๆนะเนี่ย
ชอบเนี่ย นี่ยังไม่รู้แล้วนะเขาคือนางรำเลยนะ
โอ้
อันนี้เขามาใส่รำเนี่ยผมว่ามันใส่ได้หลาย
อืม
โอกาสนะ
ใช่ไหม
ใส่เกี่ยวข้าวก็ได้
อืม ต้องเกี่ยวข้าวต้องแบบนี้
หรือ ฮะ ฮะ
นี่เราเกี่ยวข้าวต้องแบบนี้
ผมว่าใส่ตกปงตกปลาก็ได้นะนี่เนาะมันจะดูดีดูเท่
จริงเหรอ เออ อืม
เนี่ย
อืมสวยๆทั้งนั้นเลยนี่
อย่างนี้ จัดไปเลยสัก3 เส้น4 เส้นเนี่ย
จริงเหรอ
อย่าให้เสีย
อืมเนาะ
เอาจริง
โอ้นะคะพี่แดงว่าไง
เอาสีละเส้นก็ได้
สีละเส้นก็ได้
สีละเส้นก็ได้
เส้นเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเดียวเองค่ะ
โอ้เห็นไหมโอ้โหถูกจะตาย
โอ้ ถูกเนาะพี่แดง
เออ
อืมคาดไม่ถึง
เอ้าใหญ่ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ลองได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวลองให้
เขายืดให้เนี่ยโอ้ เนี่ยสวยผมว่าเข้ากันกับชุดอ่ะ
มาเดี๋ยวคาดให้ดู
เอาคาดให้ดูนะโอ้เอากระเป๋าตังวางไว้
อืม
กระเป๋าตังแกพกมา
ถึงเนี่ยค่ะ
โอ
180,000 วันเนี้ย
เกินถึง้
เกินถึง
เนี่ย
ค่ะเนี่ย
เลยสิโอ
ขนาด้คาดหลวมๆนั่นเนี่ย
นะ โอ้
หลวมๆมานะ
รวมๆไม่ได้ไม่ได้เป็น
นี่ไม่ได้เบ่งนะเนี่ย โอ้โห
หลวม
สีทองสีเงินอะไรนี่ก็สวย
โอ้นะคะ
อันนั้นก็สวยนะเห็นไหมสีเงิน
เอาหัวใจนะ
โอ้โหหัวใจก็สวยพี่แดง
เอาเป็นสีเงินสีทองแล้วเนี่ย
โอ้โหรับรองนี่แปลกตาเลยถ้าใส่ไปเนี่ย
อืม
สามสีสามลาย
โอ้โห
ป้าคำใสจะตกใจมากถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปอ่ะ
อืมจริงเหรอ
เป็นของฝากก็ได้ใช่ก็ดี
เป็นของฝากนะป้าคำใสแกจะเข้าชุดแกไง
เออ จริงเหรอ
เออ
อื
จัดไป
ม โอ้โหจะได้เสีย
เออ
ค่ะ
เอาจริงเนี่ยโอกาสได้มาแล้วเนี่ยไม่ได้มากัน
ติดไม้ติดมือไปนิดหน่อย
นะ
บ่อยๆ
ติดไม้ติดมือไปนิดหน่อย
ไม่ได้หนัก ไม่ได้แบกหาม
ยังอยู่หลายวันอยู่พี่แดง
โอ้โหรายวันนะพรุ่งนี้ก็หมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร นะคะนะ
พรุ่งนี้ก็จบแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เพราะนานๆได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียน
อ๋อไอ้นั่นเขาปิดตะวันจะรู้ว่าเขาไม่ได้เปิด
ฮะ วันธรรมดาหรืออะไรเนี่ยเขาเปิด
เราก็ออกมาอีกรอบนึงนะเพราะว่า
ฮะ
ใกล้
นี่ FC บรรยากาศ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ